สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการซ่อมไม้ตียุงแบบง่ายๆนะครับ ไม้ตียุงอันนี้มีขาเสียบ ปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ สวิตช์ก็เปิดปิดแล้วแต่ไม่ติดนะครับ จริงๆแล้วต้องมี ไฟโชว์ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าด้านในเป็นอย่างไร ทำไมถึงกดไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่น เราก็ต้องตรวจเช็ค ดูก่อนนะครับ อันนี้คือขาสวิตช์นี่มันยังใช้ได้นะครับ เนี่ย มันยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ เวลาไม่ใช้ก็ดึงลงนะครับ ลุงตุ้ยสันนิษฐานอันดับแรกก่อนว่าแบตน่าจะหมดหรือเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายไฟเข้าไปที่ขดลวดนั้นไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยก็ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อน เราจะมาเปลี่ยนระบบของเรานะครับ นี่เป็นระบบใช้โมดูลชาร์จแบบนี้นะครับ 3.7 โวลต์พร้อมด้วยแบตเตอรี่ 18650 1 ก้อนนะครับ ใช้เพียง 1 ก้อนเท่านั้น แล้วก็จะมีสายไฟพอประมาณนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เรามาลอง เช็ค โมดูลชาร์จดูก่อนนะครับ เวลาเราซื้อมาใหม่ๆ เราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่ามันใช้การได้หรือเปล่า ถ้าเราเสียบเข้าไปต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ นี่ แสดงว่าวงจรนี้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางอันก็อาจจะเสียได้ อันนี้จับได้นะครับ ไฟไม่ดูดนะครับ โดนแปลงสัญญาณมาเป็นระบบ DC แล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาถอด น็อตสกรูที่อยู่ตรงด้ามจับตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ตัวแล้วก็ทำการถอดออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เก็บให้ดีด้วยแบบนี้นะครับ หาที่วางให้เรียบร้อย อันนี้เพื่อนๆให้เอามาซ่อมนะครับ เพราะว่าเขาใช้งานไม่ได้ ลุงตุ้ยก็เลย จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการซ่อมเนี้ยมันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าดูคลิปลุงตุ้ยแล้วต้องทำเป็นทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าลุงตุ้ยจะสอนแบบละเอียดเลย ให้ทุกคนทำเป็นนะครับ เพราะว่าของเหล่านี้บางอย่าง มันก็ ใช้ได้อยู่นะครับ มันก็ไม่ได้เสียแบบใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต่เราต้องมาหาจุด ขัดข้องของเขาก่อนนะครับ เราก็ตรวจเช็คสายไฟ ตามสายตาของเราก่อนนะครับ เราก็มองดูสถานการณ์ว่า มีจุดอะไรที่มันบกพร่องหรือเปล่านี่ยังไม่ทันไรเลยเพื่อนๆ สายไฟตรงนี้มันหลุดออกมา แสดงว่า สายไฟตรงนี้มันขาด อันดับแรกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ สายไฟออกมาแบบนี้ ถ้าเพื่อนไปรีบตัดนะ เพื่อนจะไม่รู้ว่าเป็นเส้นไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนว่า เส้นไหนเป็นขั้วบวกเส้นไหนเป็นขั้วลบเพราะเดี๋ยวเวลาเราจะต่อเข้าไปเราต้องต่อให้ถูกนะครับ ตรงนี้ผู้ผลิตเขาใช้สีแดง ทั้งสองเส้นเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับเวลามันหลุดออกไปเพราะฉะนั้นเราต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ว่าขั้วบวกอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ขั้วลบอันที่หลุดนั่นคือขั้วบวกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำตรงนี้ก่อนนะครับจะใช้วิธีเอาเมจิขีดหรือเราจะผูกเป็นปมเอาไว้ก็ได้นะครับว่าเป็นขั้วบวกแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะเราทำเอาไว้แบบนี้นะอันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ต่อมาเราก็จะตัดอีกเส้นหนึ่งได้เลยเพราะว่ามันเป็นขั้วลบถูกไหมครับแล้วเราจะมาลองวัดแบตเตอรี่ตรงนี้ดูอันนี้นะครับแบตเตอรี่ มันไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับมันเป็น แบตตะกั่วแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยทนนะครับมันใช้งานได้พักเดียวแล้วมันก็เสีย แบบนี้นะครับต่อมาเราจะมาหาตำแหน่งที่เราจะวางแบตเตอรี่ 18650 ลงไปแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าเราจะใช้แบตเตอรี่ 18650 แล้วก็โมดูลชาร์จเข้าไปแบบนี้เราต้องใช้ระบบใหม่นะครับอันเก่าเราจะต้องตัดทิ้งนี่สวิตช์ตัวนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ระบบของเราต่อมาเราก็จะไล่สายมาเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบกพร่องอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า นี่เพื่อนไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็ มาดู การทำงานของเขาก่อนว่าถ้าเผื่อ มันใช้ได้เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำจุดอื่นนะครับนี่เราก็ลองแตะดูเลยลองเปิดดูนะครับ เปิดดู ไม่มีอาการตอบสนองใดๆ ทั้งนั้นนะครับไฟก็ไม่ติด แบบนี้นะครับ แสดงว่า ขั้นต่อไปมันจะต้องมีสายบกพร่องแน่ๆ สายอาจจะขาดหรือหลุดหรือ เส้นลวดอาจจะช็อตอะไรพวกนี้เราต้องค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ ต่อมา เราก็จะมาดูที่ ขดลวดก่อนนะครับนี่ตรงนี้เราไม่ต้องแกะก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าแกะไปแล้ว เวลาเราประกอบเข้าไปเหมือนเดิมมันอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาใช้แบบ กดลงมาจากโรงงานเลยอันนี้เรามาดูขั้ว ตรงเส้นขดลวดก่อนนะครับตรงนี้เราทำความสะอาดเลยนะครับทั้งสองด้าน เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเพื่อนๆที่สำคัญนะ มันจะมี ด้านหลังกับด้านหน้าตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีไส้สำหรับช็อตอีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เส้นลวดพวกนี้ มันจะชนกันไม่ได้นะครับเราก็ต้องดัดให้มันขึ้นมา ให้มาอยู่ด้านนอกข้างหนึ่งห้ามชนตรงกลางนะครับ นี่เราก็ค่อยๆไล่ไปทีละจุดแบบนี้เลยนะครับ ตำแหน่งไหนถ้ามันชนเราต้องปรับให้มันออกนะครับอย่าให้มันติดกันนะครับ เพื่อลองสังเกตดูนะมันจะมีไส้อยู่ตรงกลางอีกแผงหนึ่งนะครับนี่ด้านนี้ ไม่ชนแล้วนะครับนี่เรามองดูด้วยสายตาก็เห็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อด้านนี้เสร็จแล้วเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราต้องดัดขึ้นมา ดัดขึ้นมาค่อยๆนะครับอย่าให้มันขาดค่อยๆแงะขึ้นมาไม่ให้มันชนกันเท่านั้นเองนะครับ นี่ทำจนครบเลย ตรงนี้ต้องไม่ประมาทนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำรุนแรงไปมันขาดมันก็จะเสียเลยนะครับ นี่ตรงนี้ ดูให้จนทั่วเลยนะครับค่อยๆเช็คนะครับ นี่คือจุดที่เราก็ต้องสันนิษฐานด้วยนะครับว่ามันก็มีผลเกี่ยวเนื่องกันด้วยนะครับ นี่แล้วก็งัดแต่งขึ้นมานะครับเพราะว่าขดลวดตรงนี้มันปรับได้นะครับ เมื่อได้ทั้งหมดแล้วนี่เพื่อนเราตรวจเช็คดูมันไม่ชนกับแผ่นตรงกลางอย่างนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนี่ดูให้ทั่วเลย ตรงนี้มี ตำหนินิดนึงแต่ลุงตุ้ยเช็คแล้วว่ามันไม่ขาดมันใช้ได้โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ น่าจะผ่านแล้วนะครับ เมื่อดูจนทั่วแล้ว เราก็มองดูตามสายตาด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันยังติดอยู่ก็ต้องปรับนะครับต่อมาเพื่อนเราจะมาดูสายไฟที่จะวิ่งเข้าไป ที่ขดลวดนะครับ เราก็แงะไปได้สักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันอ้าขึ้นนะครับเพื่อเราจะตรวจเช็คสายไฟ ที่มันจะวิ่งเข้าไปนะครับนี่เพื่อนเราก็ต้องง้างตรงนี้ออกนิดนึงเพื่อนพอจะมองเห็น ปัญหาหรือยังครับนี่สายไฟมันขาดทั้งหมด3เส้นแต่มันไม่ขาดนะเพื่อนแต่มันชนกันแบบนี้นะ นี่เพื่อนดูสีดำนะ ขั้วลบ ขาดนี่คือการ กดทับของฝาครอบเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เขาจัดมาอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ เสียหายแบบนี้เนี่ยมีส่วนนะเพื่อนๆเนี่ยมันช็อตกันแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแก้ไขตรงนี้เรารู้เป้าหมายแล้วนะครับ โอเคเราก็หาอะไรมาค้ำไว้ ให้มันอ้าออกแบบนี้นี่เพื่อนดูนะเราต้องทำทีละเส้นนะเพื่อนๆตรงนี้สำคัญเหมือนกัน เราต้องไล่เลยถ้าเพื่อนจะทำเส้นที่1เพื่อนก็ต้องทำให้จบนะครับอย่าไปตัดพร้อมกันทั้ง2เส้นนะ แล้วเราจะไม่สับสนแบบนี้นะครับ ตกลงเพื่อนจะทำเส้นที่1ข้างล่างหรือข้างบนก่อนก็แล้วแต่ เราจะต้องทำให้เสร็จเลยความหมายก็คือตัดต่อให้เสร็จเชื่อมให้เสร็จเลยแบบนี้นะครับ ต่อไปลุงตุ้ยจะเอาเส้นบนก่อนก็ได้แบบนี้นะครับเราตัดออกแล้วเราก็ตัดปลายเพื่อที่เราจะทำการบัดกรีนะครับ นี่ มีสายทองแดงออกมาแบบนี้ นี่นะครับความหมายก็คือ ทำเส้นนี้ให้จบเลยนะครับ อันนี้เราก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้อย่างนี้นะครับ นี่ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป ใส่สายไฟเส้นใหม่เข้าไปเลยนะครับ นี่ทำเส้นนี้ให้จบเลย ก็ทำการบัดกรีนะครับตรงนี้ต้อง แข็งแรงด้วยนะครับทำให้มั่นคง นี่เราก็ เชื่อม สายไฟใหม่เข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วเราก็ใส่ท่อหดด้วยนะครับ ท่อหดนี้ต้องไม่ลืมนะเพื่อนๆมันก็ ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ทำการ เชื่อมที่จุดเลยนะครับจะได้ไม่หลงนะครับอันนี้คือ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่สำหรับเพื่อนที่เป็นช่างแล้วก็คงจะเข้าใจเนาะอันนี้ลุงตุ้ยก็บอกคนที่เขากำลังหัดทำนะครับอย่างนี้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะลุงตุ้ยก็แบ่งปันได้ ตามความรู้ที่ลุงตุ้ยพอจะมีนะครับนี่เส้นที่2ต่อมาก็เหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็ตัดออกแบบนี้เลย ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะยกมาให้ดูนะครับว่าเวลามันขาดเนี่ยเปลือกมันขาดก็จริงแต่ว่า มันไส้ในมันไม่ขาดแต่ว่ามันชนกันไงครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้ ที่ตียุงอันนี้ใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ นี่เติมตะกั่วเข้าไป นะครับเพื่อทำการบัดกรีเชื่อมต่อมานะครับ สายไฟอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ตัดทิ้งไป แล้วเราก็เชื่อมขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ เราก็ทำการวัด แล้วก็ตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับนี่ค่อยๆทำไปนะครับใจเย็นๆของพวกนี้บางครั้งเราก็ต้องดูให้เรียบร้อยถ้าต่อผิดมันก็จะทำให้ช็อตเสียหายไปใหญ่เลยนะครับ วงจรเสียอะไรเสียมันก็จะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญแล้วเราก็ต่อเข้าไปเหมือนเดิมนะครับจุดที่2ก็กำลังจะเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง ค่อยๆ ใส่ไปทีละชุดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยที่ลุงตุ้ยบอกว่า ถ้าเราไม่ทำทีละเส้นมันงงนะครับเราจะไม่รู้ว่าสายไฟจากเส้นนี้ไปไหนต่อมาเราก็จะมาดูวงจรข้างในนิดนึงนะครับเพราะไหนๆเราก็เปิดแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็ตรวจเช็คดูว่า ชุด วงจรตัวไหนมันไหม้มันเสียหรือเปล่าอันนี้ลุงตุ้ยดูด้วยสายตาแล้วมันไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันก็จะเหลือ สีดำอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับต่อมาเราก็ทำเหมือนกันเลยอันนี้นะครับ มันจะทำยากนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า มันไปขาดตรงตำแหน่งที่มันสั้นนะครับตรงนั้นจะทำงานยากนิดนึงอันนี้ต่อมาเราก็ใช้ สายสีดำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเราจะได้ไม่งง แล้วก็ทำการ บัดกรีต่อสายให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นที่3แบบนี้นะ เราก็ทำไปใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็ใช้ไฟลนตรงนี้ นะครับ เป็นอันด้านในตรงนี้3เส้นนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ก็เหลือตรงปลายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำตำแหน่งตรงนี้เข้าไปเนี่ยลุงตุ้ยคิดว่าวงจรน่าจะครบแล้วนะครับ น่าจะใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เราก็ บัดกรีเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งเดิมของเขาแบบนี้ นี่เรามาเทสดูเลยนะครับ โอเค บวกลบไม่ผิดนะครับ จับเข้าไปแบบนี้ แล้วลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ตัวนี้นะ เราก็เปิดสวิตช์ตัวล่างตัวนี้นะครับ ดูว่าไฟมันจะติดไหม ทีแรกมันไม่ติดนะครับ แล้วก็ดึงสวิตช์ลงแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมง่ายนิดเดียวเลย ติดแล้วไฟติดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเรากดเนี่ยมันเป็นการช็อตนะ นี่เห็นไหมเวลาเรากดมันจะช็อตแบบนี้นะ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ มันจะไปช็อตอยู่ตรงกลางนี่แบบนี้เลย อันนี้ก็ต้องระวังนะ น้องๆหนูๆก็ต้องมี ผู้ใหญ่ดูแลควบคุมด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาไฟมันช็อตตรงนั้นมันก็แรงอยู่นะครับ อาจจะบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นดูคลิปลุงตุ้ยไปเป็นวิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจระบบการทำงานของเขาดีกว่านะครับ ถ้าอยากทำก็ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ นี่เมื่อได้ตำแหน่งตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าไฟติด แล้วก็ขดลวดก็ทำงานแล้ว ตรงนี้คือ ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่เราก็เอาหลอดไฟใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คือคว่ำหน้าลงให้มันไปทางด้านนอกตรงนู้นนะครับ นี่เราค่อยๆเขี่ย ตรงนี้ต้องค่อยๆทำนะครับ อย่าให้สายไฟมันหลุด นี่นะครับ โอเค เราต้องค่อยๆตกแต่งให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ดูสายไฟด้วยว่าหลุดหรือเปล่า ตรวจเช็คให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ มันก็จะไล่มาจนถึงสุดท้ายก็จะเป็น เส้นที่เราจะใส่กับแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เพื่อนๆลืมหรือยัง เราดูให้ดีนะ เราทำขั้วบวกก่อนนะครับ เพราะว่าเราตัดออกแล้ว เราก็จำตำแหน่งไว้นะครับ แต่การที่เราจะวางถ่าน 18650 ลงไปตรงนี้ มันติดขอบตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับแต่ง ขอบพลาสติกเหล่านี้ออกนะครับ นี่ดูให้ทั่วเลย อันนี้เราทำได้นะครับ ตรงนี้มันไม่มีปัญหานะครับ นี่แล้วก็วางลงไป เอาให้ได้พอดีเลยนะครับ แล้วเราลองครอบดูนะครับ ว่ามันติดอะไรหรือเปล่าแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ ต่อมาเราก็จะมาทำการบัดกรี สายไฟที่จะเข้ากับแบตเตอรี่ 18650 นะครับ การที่เราจะใช้ การบัดกรีเนี่ย เราต้องขัดหัวตรงนี้ออก ไอ้ตรงนี้ลุงตุ้ยใช้ แบต มือสองนะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับถ้าเพื่อนจะให้ดี ใช้งานได้ดีก็คือใช้แบตใหม่ๆไปเลยนะครับอันนั้นก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็เจียตรงนี้เพื่อเราจะบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเราเติมน้ำยาเข้าไป แบบนี้นะ นี่เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปแล้วทำการเติมตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วเราก็ ทำความสะอาดแล้วก็บัดกรีสายขั้วบวกเพื่อนขั้วบวกเนี่ย มันจะเป็นหัวหยักๆแบบเมื่อกี้นะอันนี้เรียบๆนี่คือขั้วลบใช่ไหมครับเราก็ทำทั้งสองขั้วแบบนี้เลยนะอย่างนี้เราก็ ใส่น้ำยาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ใส่สายไฟเข้าไปให้ถูกนะครับ ขั้วลบสีดำนะครับ โอเค การที่เราจะบัดกรีสายขั้วลบสีดำเข้าไป มันต้องใช้2เส้นนะครับคือเส้นหนึ่งไปที่วงจรนะครับ อีกเส้นหนึ่งไปที่โมดูลชาร์จนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องทำ2เส้นคู่กันเลยแบบนี้นะครับทำพร้อมกันเลย ตัดออกมาให้พอดีนะครับทั้ง2เส้น ทั้ง2ขั้วเลยนะครับทั้งขั้วบวกขั้วลบ ต่อเป็น2เส้นออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวจะได้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้เป็น2เส้นขั้วลบ ต่อมาขั้วบวกก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องต่อ2เส้นเหมือนกันอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไป ทั้ง2เส้นแบบนี้เลยเมื่อทำเส้นที่2เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้เราก็ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับถ้าสายไฟมันยังไม่แข็งแรง เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ต้องปิด หัวด้วย กระดาษกาวแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันไปโดนขั้ว โลหะหรือวงจรที่เราอาจจะเผลอไปโดนได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะวางลงไปแบบนี้ เนี่ยเพื่อนเราก็ต้องดูสายให้ดีนะครับ ขั้วบวกที่เราตัด ทีแรกเพื่อนลืมไปไหมครับ ทีแรกที่เราทำขดเอาไว้คือขั้วบวกใช่ไหมครับเราก็เอาจากแบตเตอรี่ เส้นที่1ใส่เข้าไปที่ขั้วบวกที่วงจรก่อนนะครับเป็นขั้วบวก แบบนี้นะนี่ตรงนี้ เพื่อนต้องดูให้ดีนะครับตรงนี้เราต้องต่อให้ถูกแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปเพื่อให้เนื้อตะกั่วมันขึ้นมา แล้วเราก็จะทำการบัดกรีเข้าไปแบบง่ายๆตรงนี้นะครับนี่เราก็แตะเข้าไป ตรงนี้โอเคก็จะได้ขั้วบวก1เส้นแล้วใช่ไหมครับที่เหลือด้านบนก็คือขั้วลบใช่ไหมครับขั้วลบสีดำ เราก็เอาขั้วลบที่แบตเตอรี่1เส้นเอาออกไปนะครับ เอาไปต่อที่ขั้วลบที่เราตัดออกเมื่อกี้นะครับ นี่ตรงนี้ เราก็ เล็งให้ดีนะครับตรงนี้ห้ามชนกันนะครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับอย่าให้ เนื้อตะกั่วมันไปโดนขั้วบวกนะครับ ตรงนี้มีไฟแล้วนะเพื่อนๆขั้วบวกขั้วลบจากแบตเตอรี่เนี่ยมีไฟแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ2เส้นถูกไหมครับ เป็น ขั้วบวกขั้วลบขึ้นไปที่โมดูลชาร์จเพื่อที่เวลาเราจะชาร์จแบตเข้าไปมันต้องผ่านตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาโมดูลชาร์จเนี่ยมาเติมน้ำยา ตรงนี้ก่อนเพื่อเราจะบัดกรีเข้าไปที่ ตรง B บวก B ลบตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆแต่เพื่อนคงจะทำเป็นกันแล้วเพราะว่าลุงตุ้ยก็บอก คลิปตรงนี้ไปเยอะแล้วนะครับ B บวก ก็คือสีแดงใช่ไหมครับขั้วบวก แล้วก็ B ลบก็คือ สีดำแบบนี้นะครับตรงนี้เราต่อเข้าไปแล้วก็คือแบบนี้นะครับ แต่ตามสายตาที่เราดูแล้วเนี่ยลุงตุ้ยว่า ขั้วบวก สีแดงเนี่ยสายมันจะสั้นไปนิดนึงไอ้ตรงนี้ลุงตุ้ยผิดพลาดนะ <laughs> มันก็มีผิดพลาดบ้างนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมตึงไปละ มันไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราต้องพับไปอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ลุงตุ้ยต้องขอโทษนะครับ ลุงตุ้ยก็บกพร่องไปเองก็ขอต่อ ให้มันยาวขึ้นนะครับ เราก็ทำการต่อสายขึ้นมาใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ขอโทษจริงๆนะครับ ก็ ทำการบัดกรีเข้าไป ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนี่เราก็ทำให้มันยาวขึ้นอีกนิดนึง คราวนี้ลุงตุ้ยจะทำเผื่อไว้เลยนะครับถ้ายาวก็ตัดออกถ้าสั้นนี่มันก็จะลำบากแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ ใส่ท่อหดด้วยทุกครั้งนะครับ นี่หลังจากนั้นแล้ว เราก็เอาขั้วบวกเนี่ย ไปบัดกรีที่โมดูลชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ลองวัดดูตรงนี้นะ สายไฟตรงเนี้ย เพื่อนต้องปรับให้ดีนะว่ามันไปขบกับขอบหรือเปล่าตรงเนี้ยที่มันเคยขาดอยู่ทีแรกนะครับเราก็ดูให้เรียบร้อยแล้วเอามือกดเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้สายมันขยับแล้วเราก็ทำการใส่ สวิตช์พวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ นี่วางเข้าไปเพื่อเราจะปรับดูนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับดูให้ดีให้รอบคอบเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ขนาดลุงตุ้ยจับอยู่มันก็ยังขยับนี่ก็ต้องกดเอาไว้แบบนี้นะแล้วเราก็ใส่ฝาครอบเข้าไป ทีแรกอ่ะเราใส่ไปมันไม่ติด แต่ตอนหลังเนี่ย ลุงตุ้ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา มันติดเราก็ตัดออกได้นะครับตัวนี้มันเป็นตัวกด แบตตะกั่วเก่าของเขาอยู่เราก็เอาออกได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ที่ขันน็อตนะครับนี่เอาออกไปเลยแล้วเราก็วางลงไปแบบนี้นะครับ นี่เรามั่นใจแล้วเราวางลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็ เอา สาย2สายบวกกับลบขึ้นมาใส่โมดูลชาร์จนะครับ ตรงนี้เราก็เอาน็อตยึดไปก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้สายไฟมันขยับแล้วมันจะไม่ขาดเหมือนอันเดิมนะครับ เราก็ทำการยึดไปเลยนะครับด้วยน็อตที่มีอยู่เดิมนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆง่ายนิดเดียวเลย เพื่อนก็จะมีไม้ตียุงกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ แบบนี้ เราก็ใช้ความรู้เล็กๆน้อยๆของเราทำไปนะครับลุงตุ้ยก็ชอบ คิดค้นแบบนี้นะครับนี่หลังจากนั้นแล้วสวิตช์ตัวเนี้ย เราก็ทิ้งไปเลยนะครับเราไม่ได้ใช้ นี่เรามาดูกัน เปิดสวิตช์ต้องกดลงนะครับแบบนี้นี่ไฟโชว์แล้วเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวลุงตุ้ยจะช็อตให้ดูนะครับ ตามนี้เลยนี่มันจะมีไฟโชว์แบบนี้นะนี่คือการพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับเมื่อเรากดปุ่ม ตรงนี้ลงไป เนี่ยมันทำการช็อตทันทีเลยนะครับ นี่เพื่อนดู นี่นะครับ เนี่ยมันก็ช็อตแบบนี้เลยนะครับนี่คือเรา test เรื่อยๆนะครับ ว่ามาขั้นตอนนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปถอดแก้ไขใหม่นะครับนี่ ไฟมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เมื่อเวลามันไปโดน พวกยุงพวกแมลงอะไรแบบนี้นะ แล้วเวลาเราจะซ่อมงานต่อไปยังไม่เสร็จนี่เราก็ต้องปิด สวิตช์นะครับนี่ปิดแล้วเราก็สามารถจับได้แบบนี้นะอันนี้ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าเราปิด สวิตช์แล้ว ต่อมาเราก็จะมาทำขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่เราจะดูว่าโมดูลชาร์จตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่ามันขาดไหมแสดงว่าใช้ได้นะครับอันนี้แบตมันเต็มอยู่นะครับเป็นสีฟ้าแบบนี้คือแบตเต็มนะครับแต่ถ้ามันเป็นสีแดงแสดงว่าแบตหมดนะครับก็ทำการชาร์จเข้าไปเพราะฉะนั้น เราจะวางลงไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับไอ้ตำแหน่งตรงนี้ลุงตุ้ยก็จะใช้ แผ่นอะคริลิกหรือเพื่อนจะใช้ไม้อัดอะไรก็ได้นะครับตัดให้มันพอดีร่องตรงนี้เข้าไป ลุงตุ้ยพลาดครั้งที่2แล้วก็คือ เราจะต้องเจาะ แผ่นที่รองตรงนี้ให้สายไฟมันโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้2ครั้งแล้วนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็ผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราก็เจาะลงไปแบบนี้เลย ให้สายไฟขึ้นมา2ช่องแบบนี้นะครับระวังมือด้วยนะ ตรงนี้แต่ลุงตุ้ยก็ไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วเราก็เอาสายบวกลบเอาขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วเราก็วางแผ่นตรงนี้ลงไปอันนี้ลุงตุ้ยใช้แผ่นอะคริลิกนะครับ แกะกระดาษด้านเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามทากาวนะ เผื่อเวลาเราจะซ่อมเราก็สามารถที่จะแกะออกได้ง่ายๆนะครับกดลงไปให้พอดีอันนี้ลุงตุ้ยวัดและตัดมาพอดีเลยมันก็เลยแน่นอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้ความปราณีตนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเติมน้ำยาตะกั่วเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ จ้ำเข้าไปที่ขั้วบวกขั้วลบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่น่าผิดแล้วนะครับนี่เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะครับ เมื่อ ได้ตรงนี้แล้วเราก็เก็บสายไฟเข้าไปให้เยอะที่สุดนะครับ ยัดลงไป ในรูตรงนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปให้ เหลือน้อยที่สุดหลังจากนั้นแล้วตรงนี้เพื่อนเพื่อนจะใช้ กาว หรือจะใช้สกรูล็อกก็ได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนถอดนะครับเวลาเราจะแก้ไขเพราะฉะนั้นลุงตุ้ยจะใช้ ไอ้ตัวนี้ epoxy ตัวนี้นะครับ แบบนี้ผสมกัน นิดเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้มันไปเกาะกับโมดูลชาร์จเฉยๆแบบนี้นะเราก็วางลงไปแล้วก็เอาโมดูลชาร์จกดลงไปแล้วรอให้มันเซตตัวนะครับเมื่อมันเซตตัวแข็งแล้วมันจะแข็งมากเลยนะครับตัวนี้มันจะติดหนึบเลยอย่างนี้นะครับก็เป็นอันว่า ตรงนี้ พอมันแข็งตัวแล้วลองมาเสียบดูเห็นไหมครับเนี่ยไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับก็คือไฟเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้งานไปก่อนนะครับอันนี้แข็งแรงเลยนะเพื่อนๆตัวนี้ไม่หลุดด้วยโอเค แล้วไฟมันวิ่งมาที่ตัวนี้เราสามารถที่จะจับได้นะครับ นี่ ไม่อันตรายด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ DC แล้วนะครับต่อมาเราจะมาเทสจริงๆเลยนะครับเอา เสียงด้วยนะครับเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปิดเสียงให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ โอเคนะครับ นี่กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำงานเลยนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆหลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องปิดด้วยนะครับนี่ ไฟก็จะดับตรงนี้นะครับเราก็สามารถจับตรงนี้ได้นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับพร้อมใช้งานเราก็มีไม้ตียุง แบบที่จะทิ้งแล้วนะครับเราก็เอามาทำได้ ลุงตุ้ยก็ใช้งบประมาณไม่เกิน30 บาทนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆลุงตุ้ยก็พอจะมีอยู่แล้วนี่นะครับ เพราะว่าลุงตุ้ยเป็นช่างนะครับมันก็ต้องมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นแต่ใช้จริงๆแล้วก็คือโมดูลชาร์จ10 กว่าบาทกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เป็นของมือสองแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูคลิปลุงตุ้ยแล้วก็ลองไปทำดูนะครับเผื่อจะซ่อมได้แล้วไม่ต้องทิ้งนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็ชาร์จเข้าไป เมื่อเป็นสีแดงอย่างนี้ ก็แสดงว่าเราใช้งานไปเมื่อกี้นะครับ แบตมันก็เลยเริ่มหมดลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชาร์จเข้าไปนะครับสิ่งเหล่านี้ของเดิมเราก็ทิ้งไปนะครับเราไม่ได้ใช้เพราะว่าดูแล้วบอบบางด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ